คำตอบที่ชัดเจน แอร์ ภัณฑิลาแจงชัดๆสามีไอซ์รัชสิทธิ์ทำงานอะไรทำไมถึงรวย หลังถูกโยงข่าว ดาราสาวอากับสามีเอี่ยวทำธุรกิจสีเทา เปิดเว็บพนันยืนยันหนักแน่น ไม่ใช่คนในข่าว อยู่ดีๆนักแสดงและพิธีกรสาวคนเก่งแอร์ ภัณฑิลากับสามีไอซ์รัชสิทธิ์ก็ถูกพุ่งเป้าเป็นดาราสาวอาอ่างและสามีเอี่ยวทำธุรกิจสีเทา เปิดเว็บพนัน ซึ่งข่าวลือนี้ก็กระทบเรื่องงานกับธุรกิจเป็นอย่างมากถึงขนาดที่ว่าขณะนั้นสาวแอร์กำลังตั้งท้องและทำงานส่งลูกค้าอยู่ถึงกับเสียน้ำตาเลยทีเดียว กระทั่งล่าสุดแอร์ ภัณฑิลาได้มาเปิดใจกับรายการแฉถึงเรื่องนี้ว่า หลังจากที่เป็นข่าวมีลูกค้าโทรมาดึงงานไว้ก่อนว่า จะจ้างหรือไม่จ้างดี ซึ่งทำให้แอร์รู้สึกว่าตัวเองทำอะไรผิดทำไม จะต้องมาเจอสภาพแบบนี้ด้วยส่วนงานบันเทิงที่เป็นโปรเจกต์ใหญ่ๆ ก็มาขอเลื่อนไปก่อน เมื่อถามว่าสามีของแอร์ทำธุรกิจอะไรถึงรวยแอร์ ภัณฑิลาเผยว่าสามีทำธุรกิจร้านทอง ซึ่งเป็นธุรกิจของไอซ์กับเพื่อนส่วนธุรกิจทางบ้านของไอซ์ก่อนหน้านี้เคยทำโรงพิมพ์ กระทั่งไอซ์มาทำร้านทองกับเพื่อนไม่มีแอปพลิเคชัน เทรดทองเป็นหน้าร้านปกติ สำหรับธุรกิจชานมไข่มุกได้ปิดตัวลงไปพร้อมกับโควิด -19 แล้ว แต่จำได้ว่าตอนที่ไอซ์นำเข้ามาคนมาต่อแถวซื้อกันยาวมาก และมีการเปิดสาขาอื่นๆ อีกแต่พอโควิดเข้ามาห้างสรรพสินค้าต้องปิดธุรกิจก็ไปหมด